นอกจากนี้นะครับก็อาจจะมีความเป็นไปได้นะที่สิ่งมีชีวิตต่างดาวต่างกาแล็กซี่เนี่ย จะถูกครอบงำนะครับด้วยกิเลสตัณหานะเหมือนอย่างมนุษย์เรานะครับหรือว่าอย่างในสัตว์เดรัจฉานนะครับในดาวโลกมนุษย์ของเรานี่แหละ นะครับ ดังนั้นนะครับการมาเยือนของสิ่งมีชีวิตต่างดาวนะต่างกาแล็กซี่เนี่ยก็อาจจะมาแบบทั้งดีแล้วก็ทั้งร้ายนะแบบมนุษย์เรานี่เองนะครับก็คือมีทั้งคนนิสัยดีคนนิสัยร้ายนะครับคนจิตใจดีคนจิตใจร้ายอย่างเงี้ยนะเป็นถ้าการปรากฏตัวของเขาเนี่ยได้รับการต้อนรับด้วยขีปนาวุธนะครับจากเครื่องบินรบไอพ่นก็น่าคิดอยู่นะว่าถ้าหากเราเป็นสิ่งมีชีวิตต่างดาวนะผู้ที่รักสุขเกลียดทุกข์เนี่ยเราจะเลือกพรางตัวซ่อนตัวนะครับหรือว่าจะเลือกเปิดเผยตัวถูกไหมน่าสนใจนะครับ นะแต่ส่วนตัวนะครับเชื่อว่านะถ้าหากสิ่งมีชีวิตต่างดาวเนี่ยมาถึงดาวโลกมนุษย์ของเราแล้วนะมันเป็นความจริงนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนนะ และพวกเรา โทษทีและพวกเขานะครับ นะพวกเขาเนี่ยเลือกที่จะซ่อนตัวนะพรางตัวนะอยู่จากความปลอดภัยของพวกเขาเองเนี่ย วันหนึ่งนะครับเขาอาจจะเปิดเผยตัวนะครับอย่างแน่นอนนะเป็นไปได้นะครับไม่ใช่ว่าเขาจะแอบซ่อนพรางตัวอย่างนี้ตลอดไป วันหนึ่งก็จะเปิดเผยตัวอย่างแน่นอนด้วยเงื่อนไขดังนี้นะครับก็คือว่า